บอนสีทิ้งใบอย่าเพิ่งตกใจนะคะ อาจมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ได้ ทุกคนเวลาที่บอนสีของเรากำลังแบบมีสีสดๆสวยๆแต่จะเห็นว่ามีบางใบสีมันหมอง เพราะว่ามันกำลังจะทิ้งใบ คือเราก็เซ็งเนาะกำลังจะเป็นฟอร์มสวยๆแต่ก็ต้องมาทิ้งใบอีก แต่ทุกคนคะ บางทีอาจมีเรื่องดีซ่อนอยู่ ดึงมันออกมาค่ะ ดึงใบออกมานะคะ แล้วให้สังเกตที่ก้านใบค่ะ เห็นไหม ถ้าอันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมีรอยแฉกๆแบบนี้ใช่ไหม เหมือนมีรอยแยกออกจากกันนะคะ นี่ภาพอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ถ้าเกิดมีรอยแฉกๆแยกๆออกมาแบบนี้นะคะ อาจจะค่ะ อาจจะเพราะว่ามีเขี้ยวค่ะ มีเขี้ยวที่หัวค่ะ แทงมัน ดังนั้นค่ะ แจ็คจะพาทุกคนไปพิสูจน์ว่าถ้าเราดึงก้านใบมันออกมาแล้วมีรอยแฉกแบบเนี้ย เป็นเพราะว่ามันถูกเขี้ยวแทงจริงหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่แจ็คสังเกตนะคะ ที่ทำมาเนี่ยมันมีเขี้ยวแทงออกมาจริงๆค่ะ ไปจ้ะ รื้อกระถางกันเลย โอ้โห รากแน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการล้างดินกันก่อนเนาะ และนี่ค่ะ ล้างดินนะคะ ล้างรากเรียบร้อยแล้ว เราไปดูที่หัวของเขากันค่ะ มีเขี้ยวจริงๆด้วย ทุกคน นี่มีหลายเขี้ยวด้วย เห็นไหมคะ มีหลายเขี้ยวเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าบอนสีของเราทิ้งใบนะ แล้วดึงก้านออกมาแล้วมีรอยแยกแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องตกใจ อาจเป็นเพราะว่ามีเขี้ยวของเขาแทงออกมา บางคนอาจจะสงสัยว่าเขี้ยวคืออะไรนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ เขี้ยวนะคะก็คือส่วนแหลมๆเนี่ยค่ะ ที่แทงออกมาจากหัวของบอนสีนะคะ เพื่อที่จะเจริญเติบโตไปเป็นอีกต้นนึงค่ะ เขาจึงก็เรียกว่าไม้ที่แยกหน่อค่ะ ไม้ที่เกิดจากเขี้ยวหรือเกิดจากหน่ออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเจริญเติบโตดี แล้วก็โตได้เร็วค่ะ แล้วก็จะได้เชื้อจากแม่เนี่ยได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าถ้าแม่สวยนะคะ ไม้แยกหน่อเนี่ย ลูกก็จะสวยตามแม่ไปเลยค่ะ ดังนั้นไม้ที่เกิดจากการแยกหน่อเนี่ยก็จะมีราคาสูงกว่าไม้ที่เป็นไม้เมล็ด แล้วก็ไม้ที่เกิดจากการผ่าหัวด้วยนะคะ และนี่ค่ะทุกคน ใบนี้เห็นไหมโดนเขี้ยวแทงแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมเป็นรอยแยกเลย กำลังจะทิ้งใบอีกใบหนึ่งนะคะ เพราะว่าถูกเขี้ยวแทงออกมา สำหรับต้นนี้นะคะ ก็มีเขี้ยวหลายเขี้ยวเลย เท่าที่แจ็คมองก็น่าจะประมาณ 5-6 เขี้ยวได้นะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตไปเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ มี 4-5 เขี้ยว ก็เดี๋ยวก็จะเจริญเติบโตไปเป็นอีก 4-5 ต้นนะคะ ส่วนต้นนี้หัวยังไม่ค่อยใหญ่ แจ็คก็เลยยังไม่ผ่าดีฟานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากลับเขาไปใส่กระถางเหมือนเดิมค่ะ นี่คือใบที่กำลังจะทิ้งนะคะ เพราะว่าโดนเขี้ยวแทงเรียบร้อย ภาพนี้ก็เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าเห็นไหมก้านนี้นะคะ ถูกเขี้ยวแทงนะคะกำลังจะ ทิ้งใบนะคะ ก้านใบของเขาก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว นะคะ สีใบของเขาก็เริ่มจืดจางและบ่งบอกแล้วค่ะว่ากำลังจะทิ้งใบนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ผ่าหัว เพราะว่า หัวดูแล้วยังไม่เหมาะกับการผ่านะคะ ใบสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็คือบอนสีรัตนพลนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขากลับไปใส่กระถางเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะใส่กระถางให้ใหม่แล้วปรุงดินให้ใหม่นะคะ เป็นดินผสมใบก้ามปู ก็คงจะอร่อยสมใจค่ะ จะได้ออกใบสีสวยๆนะคะ พร้อมกับบำรุงหัวและเขี้ยวของเขาให้แข็งแรงนะคะ เขี้ยวของเขาจะได้เจริญเติบโตมาเป็นต้นลูกไวๆค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยจะมาอัปเดตต้นนี้ให้นะคะ ว่าลูกๆเขาเป็นกันบ้างนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง YouTube และช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Bon Story เรื่องของบอนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
Bon Story